ก็สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Doc Spoil ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Beelzebub เด็กพันนรกสั่งลุย แล้วเปิดเรื่องมาก็ได้มีรุ่นพี่หัวโล้นกำลังหาเรื่องรุ่นน้องอยู่ ซึ่งไอ้รุ่นพี่หัวโล้นๆเนี่ยมันก็มีชื่อว่าอาเบะนะครับ ส่วนไอ้รุ่นน้องที่มันกำลังจะหาเรื่องด้วยเขาก็มีชื่อว่าโองะเป็นเด็กปีหนึ่ง แต่อยู่ๆก็ได้มีน้ำไหลออกมาจากหัวโองะเป็นจำนวนมาก ไอ้พวกที่กำลังหาเรื่องโองะอยู่เลยคิดว่าโองะกลัวมันจนเหงื่อแตก แต่มันก็ไม่ใช่เหงื่อที่ไหนหรอกครับ มันเป็นฉี่ของเด็ก ซึ่งเด็กที่กำลังฉี่อยู่บนหัวโองะนั้นเขาได้มีชื่อว่าหนูเบล ซึ่งแทนที่โองะจะทะเลาะกับไอ้รุ่นพี่หัวโล้นๆโองะกลับมาทะเลาะกับหนูเบลซะงั้น แต่หนูเบลเขาก็ไม่ได้สนใจแถมทำหน้ากวนประสาทโองะไปทีนึง แต่อยู่ๆไอ้รุ่นพี่หัวโล้นก็ได้มาดึงเอาหนูเบลไปจากมือโองะ พอหนูเบลเขาได้เห็นหน้ารุ่นพี่หัวโล้นๆหนูเบลก็ได้ร้องไห้แถมปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์ออกมาอีกด้วย นั่นแหละครับไอ้คนที่มุงดูอยู่แถวนั้นก็โดนช็อตกันไปหมดเลย แล้วภาพก็ตัดมาบนดาดฟ้าที่โองะได้เล่าเรื่องที่เขาไปพบหนูเบลให้ชายคนหนึ่งฟังอยู่ ซึ่งผู้ชายคนนี้เขามีชื่อว่าจูโรโอจิ ซึ่งโองะเขาก็ได้เล่าย้อนความไปตอนที่กำลังชกต่อยกับวัยรุ่นสิบกว่าคนอยู่ แล้วโองะเขาก็ได้ซัดวัยรุ่นกลุ่มนั้นจนร่วงหมดทุกคน พอโองะชนะกลุ่มวัยรุ่นพวกนั้นแล้วโองะก็ได้จับหัวหน้าของพวกมันไปลงโทษที่คลอง แต่ในขณะนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งไหลตามน้ำมา พอโองะเขาเห็นแบบนั้นด้วยความที่เขาเป็นสุภาพบุรุษและมีจิตใจที่เมตตา โองะก็ได้ทำการช่วยผู้ชายคนนั้นขึ้นมาจากน้ำ ซึ่งไอ้ผู้ชายคนนี้มันจะเป็นผู้ชายหรือกระเทยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่เห็นโองะมันบอกว่ามันเป็นผู้ชายผมเลยว่าตามโองะไว้ก่อน พอโองะเขาได้ช่วยผู้ชายคนนั้นขึ้นมาจากน้ำเขาก็ทำการช่วยชีวิตผู้ชายคนนั้น ด้วยการที่เอามือสับไปที่หน้า สรุปมันจะช่วยหรือมันจะฆ่ากันแน่ แต่ก็นั่นแหละครับ พอโองะเขาได้เอามือสับไปที่หน้าของคุณลุงคนนั้น คุณลุงคนนั้นก็ได้แบ่งครึ่ง แล้วหนูเบลก็ได้อยู่ในท้องของคุณลุงคนนั้น หนูเบลก็ได้มาอยู่กับโองะหลังจากนั้นเป็นต้นมา แต่พอโองะมันพูดจบ โจโนโอจิก็บอกว่าเพ้อเจ้อกันไปใหญ่ใครจะไปเชื่อฟะ แล้วโจโนโอจิก็ได้แย่งหนูเบลออกมาจากโองะเพื่อจะเอาไปคืนพ่อแม่ของหนูเบล พอโจโนโอจิแย่งหนูเบลไปได้หนูเบลก็ทำท่าจะร้องไห้ พอโองะเขาเห็นแบบนั้นเขาเลยเอาจิ้งหรีดมาล่อหนูเบลเพื่อให้หนูเบลไม่ร้องไห้ แต่หนูเบลเขาได้เมินโองะพร้อมกับปล่อยพลังไฟฟ้าแสนโวลต์ออกมาอีกรอบนึง แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องเรียนของทั้งคู่ หนูเบลก็ได้ช็อตทั้งคู่มาตลอดทางจนถึงเวลาพักเที่ยง โองะเขาได้พาหนูเบลมาที่โรงอาหารเพื่อจะหาของกินให้หนูเบล แต่ที่โรงอาหารก็ดันเหลือขนมปังอยู่แค่ชิ้นเดียว พอหนูเบลเขาเห็นแบบนั้นเขาเลยรีบเข้าไปแย่งขนมปังมา แต่หนูเบลก็ไม่ได้แย่งมากินนะครับ หนูเบลแย่งมาได้หนูเบลเขาก็ปาทิ้งไปเฉยเลย แล้วไอ้พวกที่แย่งขนมปังกันอยู่ก็ได้วิ่งตามขนมปังที่หนูเบลเขาปาทิ้งไป ซึ่งพอหนูเบลเขาเห็นแบบนั้นเขาก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก แล้วก็เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน โองะก็ได้มาเล่นที่บ้านโจโนโอจิ และโองะก็ได้ยัดเยียดเด็กคนนั้นให้โจโนโอจิเอาไปเลี้ยง พร้อมกับบอกให้โจโนโอจิไปหาแม่ให้เด็กคนนี้ด้วย แต่โจโนโอจิเขาก็ได้ปฏิเสธโองะ ทั้งคู่ก็เลยยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่พักหนึ่ง แต่อยู่ๆก็ได้มีสาวผมทองใส่ชุดเมดกระโดดเข้ามาทางหน้าต่างห้องนอนของโจโนโอจิ ซึ่งผู้หญิงคนนี้เขามีชื่อว่ากิลด้านะครับ แล้วกิลด้าก็บอกกับโองะว่านายน้อยอ่ะไม่มีทางเลือกคนกระจอกกระจอกแบบแกหรอก แล้วก็ดูเหมือนว่ากิลด้าเขาจะมาตามตัวหนูเบลกลับบ้านนะครับ แล้วกิลด้าก็เข้าไปแย่งหนูเบลมาจากโองะ แต่หนูเบลเขาก็ได้เกาะโองะไว้แน่น พอโองะเขาเห็นแบบนั้นเขาก็ทำหน้าสะใจใส่กิลด้าที่หนูเบลไม่ยอมกลับไปด้วย แต่โยโนโอจิเขาก็ได้พูดแทรกขึ้นว่า ถ้านายยอมให้หนูเบลกลับไปพร้อมกิลด้านายก็ไม่ต้องเลี้ยงหนูเบลไม่ใช่เหรอ พอโองะเขาได้ฟังโจโนโอจิพูดแบบนั้น โองะก็บอกให้โจโนโอจิรีบดึงหนูเบลออกจากตัวเขา แต่โจโนโอจิมันก็ดันไปจับตรงนั้นของหนูเบลจนทำให้หนูเบลร้องไห้ แล้วมันก็ตามที่ทุกคนคิดไว้นั่นแหละครับ หนูเบลก็ได้ปล่อยพลังไฟฟ้าแสนโวลต์ออกมาทันที นี่มันเด็กหรือปลาไหลไฟฟ้าวะเนี่ย แล้วภาพก็ตัดมาที่กิลด้าได้มานั่งเล่าเรื่องของหนูเบลให้ทั้งสองคนฟัง แล้วกิลด้าก็บอกทั้งคู่ว่าที่แรกอะราชาปีศาจเขาจะมาทำลายโลก แต่ราชาปีศาจดันติดธุระเลยมาไม่ได้ ซึ่งธุระที่มันติดเนี่ยก็คือติดเกมนะครับ เขาเลยส่งหนูเบลที่เป็นลูกชายมาแทน เพื่อให้หนูเบลหามนุษย์ที่คู่ควรและร่วมมือกันทำลายโลก ซึ่งกิลด้าเขาก็เป็นปีศาจรับใช้ที่มาคอยรับใช้หนูเบล พอโองะเขาได้รู้แบบนั้นเขาก็บอกให้กิลด้าพาหนูเบลกลับบ้านซะ แล้วกิลด้าก็พูดขึ้นมาว่าสรุปนายจะไม่เลี้ยงนายน้อยใช่ไหม โองะก็บอกว่าใช่ฉันจะไม่เลี้ยง กิลด้าก็ได้ชักดาบออกมาแถมไล่ฟันโองะรอบเมือง แล้วทางโองะเขาก็คิดว่าเขาทิ้งหนูเบลไว้ที่บ้านโจโนโอจิเรียบร้อยแล้ว แต่โจโนโอจิเขาก็บอกว่าทิ้งไว้บ้าอะไรล่ะ หนูเบลก็อยู่ข้างหลังนายนั่นไง แต่อยู่ๆก็ได้มีนกยักษ์กระโดดมาดักหน้าพวกโองะไว้ แต่โองะเขาก็ได้เตะนกยักษ์จนมันลอยข้ามหัวทั้งคู่ไป แล้วพอกิลด้าเขาเห็นแบบนั้นเขาได้ตกใจในพลังของโองะเป็นอย่างมาก ซึ่งกิลด้าเขาคิดว่ามนุษย์ทั่วไปไม่สามารถเตะนกปีศาจได้ แต่อันนี้อะไรโองะเตะครั้งเดียวหมอบเลย แล้วทั้งหมดก็ได้วิ่งไล่กันมาจนมาถึงแม่น้ำ แล้วกิลด้าเขาได้เอามีดจี้ไปที่หน้าของโองะจนมันทำให้หน้าของโองะเลือดออก พอหนูเบลเขาเห็นแบบนั้นเขาก็คิดที่จะปกป้องโองะ แล้วเขาก็ได้ปล่อยพลังไฟฟ้าออกมาอีกรอบหนึ่ง จนมันทำให้ทั้งหมดกระเด็นออกไปยกเว้นโองะคนเดียวที่ไม่กระเด็น แล้วโจโนโอจิก็บอกให้กิลด้าทำอะไรสักอย่างเพื่อให้หนูเบลหยุดร้อง เพราะไม่งั้นโองะเขาโดนไฟช็อตจนตายแน่ กิลด้าเธอก็ได้บอกว่าถ้าหนูเบลร้องขนาดนี้คงมีแค่ราชาปีศาจนั่นแหละที่ทำให้หนูเบลหยุดร้องได้ แล้วโองะเขาก็ได้ใช้มือจับไปที่หัวของหนูเบลจนมันทำให้หนูเบลหยุดร้อง แล้วกิลด้าเขาก็ได้ทึ่งอีกรอบนึง ขนาดเขาเป็นปีศาจรับใช้ที่คอยรับใช้หนูเบลมาตั้งนาน ก็ไม่สามารถทำให้หนูเบลหยุดร้องได้ แต่นี่โองะแค่ใช้มือจับไปที่หัวของหนูเบลก็สามารถทำให้หนูเบลหยุดร้องไห้ได้ แล้วพอหนูเบลหยุดร้องโองะเขาได้เดินหนีออกมาจากหนูเบล แต่อยู่ๆเสาไฟฟ้าแรงสูงก็ได้ล้มลงและกำลังจะทับหนูเบล พอโองะเขาเห็นแบบนั้นเขาก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยหนูเบล โดยที่เขาเองก็ไม่ลังเลอะไรเลย แล้วทั้งคู่ก็กำลังจะโดนเสาไฟฟ้าทับไปด้วยกัน แต่อยู่ๆก็ได้มีสัญลักษณ์ประหลาดๆโผล่ขึ้นมาตรงที่มือของโองะ จนมันทำให้เสาไฟฟ้าเหล็กหนาละลายไปในพริบตา แล้วทั้งโองะแล้วก็หนูเบลก็ได้หมดสติล้มลงไป แล้วภาพก็ตัดมาที่โองะหลังจากที่เขาฟื้นจากการหมดสติ โองะก็ได้คิดว่าเรื่องทั้งหมดที่เขาเจอมันเป็นแค่ความฝัน แต่อยู่ๆก็ได้มีเสียงกิลด้าพูดขึ้นมาว่า ตื่นสักทีนะ นายหมดสติไปตั้งสองวัน แล้วก็บอกให้โองะเตรียมเลี้ยงดูราชาปีศาจในอนาคตได้แล้ว แล้ว อี พี ที่หนึ่งก็ได้ตัดจบลงเพียงเท่านี้ แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาต่อใน อี พี ที่สองกันเลยดีกว่า แล้ว อี พี ที่สองก็เริ่มเรื่องมาที่โองะกำลังหาของเล่นให้หนูเบลเล่นอยู่ ซึ่งข้างหน้าหนูเบลก็มีของเล่นอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือตุ๊กตาหมี อย่างที่สองก็คือกบดอง ซึ่งหนูเบลก็ได้คลานไปหยิบตุ๊กตาหมีแล้วปาทิ้ง แล้วโจโนจิก็ได้เอาตุ๊กตายางที่ครึ่งหนึ่งมันจะเป็นเหมือนคนปกติ แต่ครึ่งหนึ่งจะเป็นเหมือนคนโดนลอกหนัง มาให้หนูเบลดู แต่พอโจโนจิเขาหันด้านคนปกติมาให้หนูเบล หนูเบลก็กลับไม่ชอบ แต่พอหันด้านประหลาดประหลาดมาหนูเบลกลับชอบซะงั้น แล้วหนูเบลเขาก็ได้เลือกของเล่นทั้งสองอย่างทั้งกบดองแล้วก็หุ่นหน้าประหลาดประหลาด แล้วก็ดูเหมือนว่าหนูเบลเขาจะชอบทุกอย่างที่เด็กทั่วไปเขากลัวกัน แล้วพอหนูเบลได้ของเล่นที่ชอบ โองะก็คิดจะชิ่งแล้วทิ้งหนูเบลให้อยู่กับโจโนจิ แต่หนูเบลก็วิ่งตามโองะมาติดๆแล้วก็ปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์ช็อตโองะไปทีนึง แล้วโจโนจิก็ได้มาพูดกับโองะว่าทำไมนายไม่เอาหนูเบลไว้บ้านล่ะ จะพกมาโรงเรียนด้วยทำหอกอะไร โองะก็ได้พูดว่าที่บ้านฉันก็โดนปีศาจยึดครองไปเรียบร้อยแล้ว แล้วอีกอย่างฉันออกห่างจากหนูเบลไม่ได้ แล้วโองะก็ได้เล่าย้อนความหลังให้โจโนจิฟัง แล้วภาพก็ตัดมาที่กิลด้าที่ได้เข้ามาแนะนำตัวกับทางบ้านของโองะ ซึ่งคนที่บ้านของโองะก็งงกันเป็นไก่ตาแตกเลยทีเดียว ที่อยู่ๆก็ได้มีผู้หญิงกับเด็กโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ แต่อยู่ๆโองะก็พูดขึ้นมาว่าก็บอกแล้วใช่ไหมว่าฉันจะไม่ยอมรับเป็นพ่อมัน มันเลยทำให้คนที่บ้านเข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยทีนี้ นึกว่าโองะไปทำผู้หญิงท้องแล้วไม่รับผิดชอบ โองะก็กำลังอธิบายว่านี่มันไม่ใช่ลูกของเขา แต่อยู่ๆพ่อของโองะก็พูดแทรกขึ้นมาว่ามันจะไม่ใช่ลูกของแกได้ยังไงหน้าเหมือนกันขนาดนั้น แล้วซึ่งมันเอาความเหมือนมาจากไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แล้วพี่ของโองะที่ชื่อทัตสึมิก็ได้เข้ามาถามกิลด้าว่าเธอมาจากไหน กิลด้าเธอก็ได้ตอบว่ามาไกล แต่พี่ของโองะดันได้ยินว่ามาเก๊าซะงั้น ซึ่งดูๆแล้วผมว่ามันน่าจะเพี้ยนกันทั้งบ้านแหละครอบครัวนี้ แล้วพ่อของโองะก็ได้โค้งสไลดิ้งคำนับกิลด้าไปทีหนึ่ง แล้วก็บอกว่าจะให้โองะมันรับผิดชอบทุกอย่างเอง แล้วก็กดหัวโองะคำนับด้วยอีกคน โองะเขาก็ได้บอกโจโนจิว่าเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ ซึ่งพอโจโนจิมันได้ยินแบบนั้นมันก็อิจฉาโองะใหญ่เลยทีนี้ ว่าโองะได้อยู่บ้านกับผู้หญิงสวยๆ ผิดกับมันที่เจอแต่เรื่องร้ายๆ แถมบ้านยังพังไปครึ่งแถบ โองะก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันก็แค่บ้านพังของฉันเจอหนักกว่านั้นอีก แล้วโอยะก็ได้เล่าย้อนความหลังอีกรอบหนึ่ง โองะก็ได้บ่นกิลด้าอยู่ว่านี่หล่อนจะทำตัวสบายเกินไปแล้วนะ แล้วนี่ไม่คิดจะไปไหนจริงๆหรอ กิลด้าก็ได้บอกกับโองะไปว่าก็นายน้อยเป็นคนเลือกแกแล้วจะให้ฉันไปอยู่ไหนล่ะ ฉันก็ต้องคอยปกป้องนายน้อยอยู่ที่นี่สิ แล้วในที่ระหว่างสองคนคุยกันหนูเบลก็ได้คลานมาเกาะขาโองะ พร้อมกับทำสายตาอ้อนวอนไปทีนึง แต่โองะก็ไม่สนใจแล้วก็เตะหนูเบลคืนให้กับกิลด้า แล้วหนูเบลก็ร้องไห้ แล้วในขณะที่หนูเบลร้องไห้นั้นกิลด้าก็ได้อธิบายบางอย่างให้โองะฟัง ว่าถ้าหนูเบลออกห่างจากตัวนายเท่าไหร่ไฟฟ้าก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น และถ้าเกินระยะ สิบห้า เมตรนายก็จะตายทันที แล้วภาพก็ตัดมาที่บนดาดฟ้าหลังจากโองะเล่าเรื่องความหลังให้โจโนจิฟังจบ แต่โจโนจิมันก็ไม่ได้สนใจเรื่องของโองะเลย มันกลับถามขึ้นมาว่าเมื่อคืนนี้คุณกิลด้านอนที่ไหนล่ะ ซึ่งพอมันพูดแบบนั้นโองะก็ได้ซัดหน้ามันไปทีนึงจนมันลอยหายเข้าไปในก้อนเมฆ แล้วก็ได้มีกลุ่มวัยรุ่นสามคนเข้ามาหาเรื่องโองะ ซึ่งมันก็จับหนูเบลเป็นตัวประกัน แต่โองะก็บอกให้พวกมันอย่าขยับ ถ้าพวกมึงขยับพวกมึงเละเป็นโจ๊กแน่ พอโองะเขากลัวระยะมันเกิน สิบห้า เมตร แล้วเขาจะโดนช็อตตาย แล้วพอพักหนึ่งก็ได้มีรุ่นพี่ปีสองสองคนได้เข้ามาหาเรื่องโองะด้วย แล้วอยู่ๆก็ได้มีรุ่นพี่ปีสองโผล่มาอีกคน ซึ่งรุ่นพี่คนนี้ผมจะขอเรียกมันว่า Good Night นะ เพราะมันชอบพูดคำว่า Good Night Good Night ตลอดเวลา แต่พอพักหนึ่งก็ได้มีรุ่นพี่ไอ้หัวโล้นที่หาเรื่องโองะตอนต้นเรื่องเข้ามาหาเรื่องโองะด้วยอีกคน ก็นั่นแหละครับ มันก็มั่วอีตัวกันไปใหญ่ในทีนี้ จากไอ้สามคนที่มันจะมาหาเรื่องโองะกลับมาอยู่ฝ่ายโองะซะงั้น แล้วโองะก็บอกให้พวกมันอุ้มหนูเบลไว้อย่าออกห่างจากโองะเด็ดขาด แล้วพอโองะพูดจบเขาก็ได้เดินไปซัดรุ่นพี่ทั้งสี่คนที่มาหาเรื่องโองะก่อน ซึ่งสองคนแรกก็โดนซัดลอยปลิวไปก่อนเลย มันก็เหลืออยู่แค่รุ่นพี่หัวเขียวๆอยู่สองคน แต่มันก็ไม่คณามือโองะหรอกครับ มันก็โดนโองะซัดร่วงไปเหมือนกัน แล้วโองะก็ได้หันมาซัดหน้าไอ้คนที่มันขโมยหนูเบลไปตอนแรก แต่ไอ้ลูกน้องมันที่มาด้วยสองคนก็รีบวิ่งหนีไปอย่างเร็วเลย แล้วพอจบเรื่องโองะก็ได้ยืนแอคเท่ๆไปทีนึง แต่โองะมันดันทำหนูเบลหลุดมือ ก็นั่นแหละครับ พอหนูเบลตกมือหนูเบลก็ร้องไห้ โองะก็โดนช็อตไปตามระเบียบ แล้วภาพก็ตัดมาที่โองะได้เปิดประตูเข้าบ้านด้วยร่างกายที่สะบักสะบอม เขาก็ได้เห็นกิลด้านั่งรับประทานอาหารกับครอบครัวเขาอยู่ ซึ่งพอโองะเห็นแบบนั้นเขาก็บอกว่านี่หล่อนจะทำตัวสบายเกินไปแล้วนะ เป็นใครก็ไม่รู้อยู่ๆก็พรวดพราดเข้ามาในบ้านแล้วก็ทำตัวเหมือนเป็นลูกสะใภ้ของบ้านนี้ ซึ่งมันก็มีแค่โองะคนเดียวแหละครับ ที่คิดว่ากิลด้าไม่ใช่ลูกสะใภ้ นอกนั้นมันคิดกันหมดแล้ว แล้วแม่ของโองะก็ได้เดินมาอุ้มหนูเบลแล้วบอกให้โองะไปอาบน้ำ กิลด้าก็ได้บอกกับโองะว่าสบายใจได้ จากนี่ไปถึงห้องน้ำไม่เกิน สิบห้า เมตร แล้วพอโองะไปนอนแช่น้ำอยู่ก็ได้มีขาเรียวๆเหมือนขาผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะเปิดประตูเข้ามา ซึ่งพอมันเปิดเข้ามาแล้วมันก็คือคุณลุงที่โองะได้ผ่าเอาหนูเบลออกมาจากท้องนั่นแหละครับ ซึ่งคุณลุงคนนี้เขาก็ได้มีชื่อว่าอารันเดอลอง แต่ผมจะขอเรียกเขาว่าอารันเฉยๆนะครับ เพราะมันออกเสียงยาก ซึ่งอารันเดอลองเขาได้เป็นปีศาจเหมือนกับกิลด้านะครับ แต่เขาเป็นปีศาจเคลื่อนย้ายระหว่างต่างมิติ โองะก็ได้ถามอารันเดอลองว่านี่แกเข้ามาทำมะเขืออะไรฉันกำลังอาบน้ำอยู่ อารันเดอลองก็ได้บอกว่ากิลด้าคอยไม่ให้เขารายงานระยะห่างระหว่างโองะกับนายน้อยว่าห่างกันกี่เมตรแล้ว ซึ่งเขาก็คอยพูดอยู่นั่นแหละครับว่าห่างกัน หนึ่งจุดเจ็ด เมตร หนึ่งจุดแปด เมตร หนึ่งจุดสี่ เมตร ซึ่งโองะก็บอกว่าใครมันจะไปแช่น้ำได้สบายใจวะ แล้วภาพก็ตัดมาที่โองะที่อาบน้ำเสร็จเขาก็ได้เดินเข้ามาดูหนูเบลที่กำลังนอนหลับอยู่ แต่อยู่ๆอารันเดอลองก็ได้เอาโจโนอุจิเข้ามาปล่อยในห้องอีกคน อารันเดอลองก็ได้บอกว่าเห็นมาทำลับๆล่อๆอยู่ที่หน้าบ้านก็เลยดูดเข้ามาปล่อยในห้องนี้ซะเลย แล้วทั้งหมดก็ได้คุยกันสาเหตุที่หนูเบลมาติดโองะ อารันเดอลองก็ได้บอกสาเหตุที่หนูเบลมาติดโองะ เรื่องมันก็เกิดขึ้นที่โองะได้ซัดวัยรุ่นสิบกว่าคนอยู่ที่ใต้สะพาน ซึ่งตอนนั้นแหละครับตอนที่อารันเดอลองได้ลอยน้ำผ่านมาพอดี ซึ่งหนูเบลก็ได้เห็นพลังของโองะพอดีหนูเบลเลยชอบโองะตั้งแต่นั้นมาเลย แล้วโองะก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่าถ้าหนูเบลเห็นคนเก่งๆกว่าฉันหนูเบลก็จะไปติดคนนั้นใช่ไหม อารันเดอลองก็ได้บอกว่าใช่ครับ แล้วพวกนั้นก็ได้ทำการหัวเราะขึ้นมา กิลด้าก็เลยบอกว่าปัญญาอ่อนนะพวกแกเนี่ย แล้วภาพก็ตัดไปที่เมืองปีศาจที่ราชาปีศาจกำลังหัวเราะเสียงดังเหมือนสะใจอะไรสักอย่างอยู่ แล้วปีศาจที่นั่งข้างๆก็ได้บอกราชาปีศาจว่าเต้นดีๆก็ได้ไม่เห็นจำเป็นต้องแหกปากเลย แล้วราชาปีศาจก็บอกว่าขอโทษขอโทษ สงสัยอินไปนิดนึง ซึ่งเกมที่ราชาปีศาจเล่นก็เป็นเกมของญี่ปุ่นอะไรสักอย่างเลยแหละผมจำไม่ได้ แล้วก็ได้มีปีศาจรับใช้เดินมาบอกราชาปีศาจถึงเรื่องของหนูเบล แล้วพอคุยไปได้พักหนึ่ง ราชาปีศาจก็ได้ฝากของเล่นที่หนูเบลชอบไปให้หนูเบล มันก็เป็นที่สั่นแล้วมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ แต่ผมจำชื่อมันไม่ได้ แล้วภาพก็ตัดมาที่โรงเรียนของโลกมนุษย์ โองะเขาก็ได้เดินหาคนเก่งๆที่จะมาเป็นพ่อของหนูเบลแทนเขาอยู่ แต่โองะเขาหายังไงเขาก็หาไม่เจอ แล้วกิลด้าก็ได้มาหาโองะที่ห้องเรียน แต่เขาก็เจอแต่โจโนอุจิ แล้วเขาก็ได้ถามโจโนอุจิว่าตอนนี้โองะอยู่ไหน โจโนอุจิก็ได้บอกกิลด้าว่าโองะกำลังตามหาคนเก่งๆอยู่ โจโนอุจิก็ได้ถามกิลด้าว่ามาหาโองะทำไม กิลด้าก็บอกว่าเอาของเล่นมาให้นายน้อยอ่ะ แล้วพอโจโนอุจิพูดจบไอ้กูดไนท์ก็ได้เดินเข้ามาจีบกิลด้า ก็นั่นแหละครับ โดนซัดลอยไปตามระเบียบ ในขณะที่รุ่นพี่กูดไนท์ลอยไปอยู่นั้น ก็ได้มีภารโรงคนหนึ่งยืนขึ้นมามอง ทีแรกผมนึกว่าลูฟี่หมวกฟาง แล้วก็มาดูกิลด้าเขาได้เจอโองะ แต่โองะกำลังจะยื่นหนูเบลให้หนูเบลก็ทำท่าจะร้อง ในขณะที่หนูเบลจะร้องนั้น กิลด้าเขาได้ควักของเล่นของหนูเบลที่หนูเบลชอบในโลกปีศาจมาให้หนูเบลดู แล้วก็ดูเหมือนว่าหนูเบลจะหยุดร้องและชอบใจเป็นอย่างมาก แล้วหนูเบลก็ได้เขย่าของเล่นที่เขาชอบมาตลอดทาง แล้วกิลด้าก็ได้ถามโองะว่านายยังไม่เจอเลยเหรอคนที่แข็งแกร่งกว่านายอะโองะก็บอกว่ายังเลยยังหาไม่เจอเลย แล้วกิลด้าก็ได้พูดลอยๆขึ้นมาว่าบนโลกนี้ไม่มีเลยเหรอคนที่เหมือนราชาปีศาจอะโองะมันเลยคิดอะไรบางอย่างได้มันเลยพาทั้งคู่วิ่งไปห้องห้องหนึ่งซึ่งห้องที่โองะมันพาทั้งสองคนมาก็คือห้องผอแล้วพอทั้งหมดเปิดประตูเข้าไปก็ได้เห็นชายคนหนึ่งที่แต่งตัวเหมือนภารโรงนั่งอยู่บนโต๊ะผอก็นั่นแหละครับภารโรงกับผอเป็นคนคนเดียวกัน แล้วทั้งหมดก็ได้เดินออกมาจากห้องผออย่างเร็วเลย แล้วในที่ระหว่างทั้งสามคนเดินหาคนเก่งๆรอบโรงเรียนอยู่นั้นหนูเบลเขาก็ได้เกิดงอแงขึ้นมา โองะก็ได้ถามกิลด้าว่าทำไมหนูเบลงอแง กิลด้าก็บอกว่าคงหิวนมละมั้ง แล้วกิลด้าก็บอกว่านมที่หนูเบลกินได้ก็คือนมของคิงไฮด้าเก้าหัว ที่ฆ่าผู้คนบนโลกปีศาจไปแล้วเก้าล้านกว่าคน แต่บนโลกมนุษย์ก็มีนมคล้ายๆกันอยู่ชนิดหนึ่ง ซึ่งนมที่กิลด้ามันหมายถึงก็คือนมโรงเรียนธรรมดานี่แหละครับ แต่พอหนูเบลจะกินนมก็ได้มีคนมาเดินชนหนูเบลจนกล่องนมมันร่วงลงไป แค่นั้นยังไม่พอยังมีคนเดินมาเหยียบอีก แล้วก็ตามที่ทุกคนคิดนั่นแหละครับ เละทั้งโรงอาหารเลยทีนี้ แล้วภาพก็ตัดมาที่ตอนเย็น โองะก็ได้นั่งสอนหนูเบลอยู่ริมน้ำอยู่ ว่าลูกผู้ชายอ่ะเขาไม่งอแงกันหรอก แล้วเขาก็ไม่ร้องไห้ด้วย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าหนูเบลมันจะตั้งใจฟังอยู่นะ แต่อยู่ๆก็ได้มีรุ่นพี่หัวเขียวสองคนที่โองะมันซัดร่วงตอนต้นเรื่อง มาอุ้มหนูเบลหนีไปจากโองะที่โองะกำลังสอนอยู่ แต่รอบนี้หนูเบลก็ไม่ได้ร้องไห้เหมือนเดิม โองะก็เลยรีบวิ่งตามมอไซค์คันนั้นไป โองะเขาได้วิ่งตามมอไซค์คันนั้นไปติดๆเลยล่ะ แต่อยู่ๆอาราเนลองก็ได้โผล่มาแล้วพาโองะวับไปดักหน้ารุ่นพี่สองคนนั้นไว้ ไอ้รุ่นพี่ทั้งสองคนก็ได้ขับรถชนอาราเนลองอย่างเต็มๆ แต่อาราเนลองก็กระเด็นไปนิดเดียวเองนะ แต่ไอ้มอไซค์ของรุ่นพี่แม่งกระเด็นไปตั้งไกล แล้วโองะกับหนูเบลก็ได้มาจัดการรุ่นพี่สองคนนั้น ซึ่งมันก็ได้มีสัญลักษณ์ประหลาดๆโผล่มาที่มือของโองะอีกแล้วนะ แล้วไอ้รุ่นพี่ทั้งสองคนก็โดนชกลอยไปซะไกลเลย แล้วทั้งสองคนก็ได้เดินกลับบ้าน แล้วในขณะที่กลับบ้านหนูเบลก็ได้สั่นของเล่นที่เขาชอบมาตามทาง แต่อยู่ๆของเล่นของหนูเบลก็เกิดหัก ก็นั่นแหละครับ หนูเบลก็ได้ปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์ออกมาอีกรอบนึง แล้ว อี พี ที่สองก็ได้จบลง แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาต่อใน อี พี ที่สามกันเลยดีกว่า ซึ่ง อี พี ที่สามก็เริ่มมาที่โองะได้พาหนูเบลไปหาร้านของกิน แต่พอไปร้านไหนร้านไหนเขาก็ไม่รับนะครับ เพราะหนูเบลมันตัวใหญ่เกินไป ก็ดูตัวมันดีครับนึกว่ายักษ์แค่เสียงท้องร้องของหนูเบลก็ทำให้ทุกคนทั่วเมืองตกใจกันไปหมดแล้วก่อนที่เรื่องราวมันจะบานปลายไปมากกว่านั้นโอยะเขาได้ตื่นจากความฝันใช่แล้วครับทั้งหมดที่เล่ามานั้นก็แค่ความฝันของโอยะหนูเบลก็ยังตัวกระเปียกเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยแล้วภาพก็ตัดมาที่กิลด้าที่กำลังส่งทั้งคู่ไปโรงเรียนอยู่กิลด้าก็บอกกับโองะว่าอย่าลืมล่ะว่าคุณหนูต้องกินยังไงโองะก็บอกว่ารู้แล้วนะว่าต้องกินห้ามื้อต่อวันแล้วกิลด้าก็ได้ยื่นถุงนมให้โองะแล้วก็บอกว่านี่นมสำหรับสามมื้อโองะก็บอกว่าคงจะคั้นออกมาจากเต้าแล้วสินะพอโองะมันพูดแบบนั้นกิลด้าก็ทุบไปทีนึงแล้วกิลด้าก็บอกวิธีชงนมให้กับโองะได้รู้อย่างแรกเลยน้ำร้อนต้องอุณหภูมิเท่ากับใต้ปีกของไวเวิร์นอยู่ในโลกปีศาจโองะก็พูดขึ้นมาว่าแล้วใครมันจะไปรู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่กิลด้าก็เลยพูดขึ้นมาว่างั้นให้ฉันไปโรงเรียนด้วยไหมล่ะพอกิลด้าพูดขึ้นมาแบบนั้นโองะมันก็รู้ทันทีเลยว่าอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วโองะกับหนูเบลก็ได้เดินออกจากบ้านไปโรงเรียนแต่พอระหว่างทางไปหนูเบลก็ได้เกิดหิวนมขึ้นมาแล้วก็นั่นแหละครับมันก็ช็อตโองะทันทีเลยแล้วโองะก็ได้ชงนมให้หนูเบลกินอยู่ข้างทางนั่นแหละครับแล้วก็มีพวกป้าๆเดินผ่านมาพอดีแล้วพวกป้าๆมันก็บอกว่าไม่รู้จักกาลเทศะเลยมาชงนมอะไรให้เด็กกินตรงนี้แล้วโองะมันก็บอกว่าไม่ได้ไปขอนมป้ามาชงสักหน่อยนี่แม่งกวนส้นตีนแล้วพอหนูเบลกินอิ่มโองะก็ได้อุ้มหนูเบลไปโรงเรียนโดยที่มันลืมกระเป๋านมของหนูเบลไว้ตรงนั้นนั่นแหละแล้วก็มาถึงเวลาพักเที่ยงหนูเบลมันก็ได้หิวนมแต่โองะก็ไม่มีนมให้หนูเบลเพราะลืมไว้ตรงนั้นเลยโดนหนูเบลช็อตไปตามสเต็ปโจโนจิก็ได้มาถามโองะว่านายไม่เป็นอะไรใช่ไหมโองะมันก็ตอบมาว่าไม่เป็นอะไรก็ผีไอ้ดิตูโดนช็อตจนเกรียมขนาดนี้แล้วโองะก็จะไปหานมให้หนูเบลแต่ฝากหนูเบลไว้กับโจโนอุจิแต่โจโนอุจิมันก็ไม่รับฝากนะครับเพราะมันกลัวโดนช็อตแล้วอาราเนลองก็ได้โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วโจโนอุจิมันก็เล่าเรื่องความหลังสาเหตุที่อาราเนลองมาโผล่อยู่ที่นี่ให้โองะฟังมันก็สไตล์เดียวกันกับที่กิลด้าไปขออยู่บ้านของโองะนั่นแหละครับแต่อาราเนลองมันดันเป็นกระเทยคนที่บ้านโจโนจิแม่งก็ช็อกกันทั้งบ้านเลยแถมไอ้อาราเนลองมันดันพูดสองแง่สองง่ามอีกทุกคนที่บ้านโจโนจิก็เข้าใจกันผิดไปใหญ่เลยทีนี้ผมว่าแม่งช็อกกับครอบครัวของโองะอีกมีแต่น้องสาวโจโนจิเท่านั้นที่รับได้พ่อแม่ของโจโนจิก็ได้ขอตัวขึ้นไปชั้นสองกันหมดแล้วใครมันจะไปรับได้ล่ะอยู่ๆลูกชายก็มาเปลี่ยนเป็นสายเหลืองแล้วภาพก็ตัดมาที่ตอนปัจจุบันซึ่งโองะมันก็ไม่ได้สนใจเรื่องของโจโนจิเลยเพราะมันกำลังหานมให้หนูเบลอยู่แล้วอาราเนลองมันก็อาสาที่จะบีบนมจากเต้ามันให้หนูเบลกินแต่ก็นั่นแหละครับอาราเนลองมันเป็นผู้ชายมันไม่มีน้ำนมพอของมันไม่มีมันเลยไปบีบนมโจโนจิเพื่อเอาน้ำนมให้หนูเบลกินพอโองะเขาเห็นแบบนั้นเขาเลยไม่รอพวกบ้าสองคนนี้โองะก็เลยรีบวิ่งไปตู้กดน้ำอัตโนมัติแต่ก็ไม่รู้ว่าโองะจะดวงซวยไปไหนนมดันหมดซึ่งโองะก็กำลังจะหาอะไรมาแทนนมโองะก็ได้หันไปเห็นนมเปรี้ยวพอดีเขาเลยไปแย่งรุ่นพี่กดก่อนซึ่งทางรุ่นพี่ก็กำลังจะกระทืบโองะสาเหตุที่ไปแทรกคิวแล้วกดก่อนโองะเขาได้โยนเหรียญขึ้นฟ้าแล้วภาพก็ตัดมาที่รุ่นพี่โดนโองะกระทืบไปเรียบร้อยแล้วแถมหนูเบลก็ยังกินนมเปรี้ยวหมดตู้เลย แล้วไอ้รุ่นพี่ที่โดนโองะกระทืบไป ก็ได้พูดขึ้นมาว่าว่าพวกแกซวยแล้วแหละ ดันไปกดนมเปรี้ยวของคุณคาซึกิหมดตู้ขนาดนั้น พวกแกคงโดนคุณคาซึกิอัดจนเละเป็นโจ๊กแน่นอนเลย เพราะพวกที่ทำตัวกร่างแบบนี้โดนคุณคาซึกิอัดจนไปส่งโรงพยาบาลไม่รู้กี่คนแล้ว พอโองะมันได้ยินแบบนั้นมันก็อยากเจอคาซึกิทันที เพราะคิดว่าไอ้คนที่ชื่อคาซึกิอ่ะมันอาจจะเก่ง แล้วนูเบลอาจจะชอบมันก็ได้ แล้วภาพก็ตัดมาที่รุ่นพี่ปีสามที่กำลังยืนด่ารุ่นน้องปีสองอยู่ แล้วไอ้พวกรุ่นน้องปีสองก็คือคนที่ชอบไปหาเรื่องโองะบ่อยๆนั่นแหละครับ คือไอ้รุ่นพี่ปีสามคนนี้มันส่งให้รุ่นน้องปีสองไปจัดการโองะ แต่ไอ้พวกนี้ดันทำงานพลาดจัดการโองะไม่ได้สักที มันเลยโดนรุ่นพี่คนนี้ต่อยไปคนละที ซึ่งรุ่นพี่คนนี้เขามีชื่อว่าชิโร่ แล้วเป็นคนสนิทของคาซึกิ แล้วทางโองะก็กำลังจะขึ้นไปหาคาซึกิที่อยู่ชั้นบน แล้วไอ้นักเรียนที่อยู่ระหว่างทางพอเห็นโองะก็รีบวิ่งหนีกันหมดทุกคน แล้วภาพก็ตัดมาที่ชิโร่ที่กำลังบอกคาซึกิไปบดขยี้โองะ เพราะมันกลัวโองะจะเป็นเสี้ยนหนามในอนาคต แต่พอคาซึกิเขาได้ยินแบบนั้นเขาได้โยนกล่องนมเปรี้ยวขึ้นและเตะหน้าชิโร่ไปทีหนึ่ง แล้วก็บอกว่าชิโร่นี่แกคิดเหรอว่าฉันจะแพ้ไอ้เด็กคนนั้น แล้วรุ่นพี่คนที่ชื่อนัตสึเมะก็ได้ยื่นผ้าให้กับชิโร่ แล้วก็บอกว่ามันไม่มีไอ้บ้าหน้าไหนหรอกที่จะมากล้าท้าทายคาซึกิ แต่พูดยังไม่ขาดคำโองะก็ได้เปิดประตูห้องเข้ามา แล้วก็มีลูกน้องคาซึกิมาหาเรื่องโองะ แต่โองะเขาไม่ได้สนใจ แล้วในขณะที่ลูกน้องของคาซึกิกำลังจะต่อยโองะ ชิโร่ก็ได้มาหยุดไว้ก่อน แล้วก็พูดขึ้นมาว่าแกนั่นเหรอโองะเด็กปีหนึ่ง แล้วมีปัญหาอะไรกับคุณคาซึกิล่ะ ซึ่งโองะมันก็คิดไม่ออกว่ามันจะบอกยังไงดี ถ้าอยู่ๆแล้วเข้าไปยื่นหนูเบลให้ไอ้คาซึกิ แล้วไอ้คาซึกิมันรับไว้ก็คงจะดี แล้วในระหว่างที่โองะมันได้คิดนู่นคิดนี่อยู่นั้น โจโนจิก็ได้โผล่มาพอดี แล้วก็บอกว่าพวกเราจะมาขอเป็นเบ๊คุณคาซึกิ ซึ่งโองะที่กำลังงงๆอยู่นั้นมันก็บอกว่าใช่ แล้วคาซึกิก็บอกให้ชิโร่พิสูจน์ฝีมือของโองะ ว่าถ้ามันแพ้คนอย่างแกฉันก็จะไม่รับมันมาเป็นเบ๊แล้วพอทั้งสองคนสู้กันโองะก็น็อกชิโร่ได้ภายในหมัดเดียว แล้วคาซึกิก็เดินตบมือมาแล้วก็บอกว่าคนแบบแกเนี่ยนั่นมันของจริงพิสูจน์แค่นี้ก็พอ แต่ชิโร่ก็ได้มาห้ามคาซึกิไว้ว่าอย่าเดินเข้าไปใกล้หมอนั่น แต่คาซึกิกลับเตะชิโร่ซ้ำอีกทีหนึ่ง แต่ชิโร่ก็ไม่ได้หมดความพยายามก็คลานมาจับขาคาซึกิไว้อีกทีหนึ่ง แล้วก็บอกว่าอย่าเข้าไปใกล้ไอ้หมอนั่นไอ้หมอนั่นมันอันตราย มันมีอะไรซ่อนอยู่ แล้วคาซึกิก็บอกให้ชิโร่ยืนขึ้นไหวไหมงั้นลองยืนให้ดูหน่อย แล้วพอชิโร่ยืนขึ้นมาได้คาซึกิก็บอกให้ชิโร่โดดหน้าต่างไปซะ แล้วบอกให้คนในห้องทุกคนปรบมือ พอคาซึกิพูดแบบนั้นชิโร่ก็ได้ยืนตัวแข็งไป คาซึกิเลยบอกโองะว่างานแรกของแกจัดการมันซะ แล้วคาซึกิก็ได้เดินเข้ามาลูบหัวหนูเบล ซึ่งพอโองะเห็นว่าหนูเบลไม่ได้เลือกคาซึกิเขาก็ซัดหน้าคาซึกิไปทันที จนคาซึกิกระเด็นไปติดที่มุมห้อง พอคาซึกิเขาตั้งตัวได้เขาก็โยนกล่องนมเปรี้ยวขึ้นบนฟ้า แล้วก็ใช้ท่าเดียวกันกับที่เตะชิโร่ในตอนแรก แล้วรุ่นพี่นัตสึเมะก็ได้พูดขึ้นมาว่าไอเด็กปีหนึ่งคนนี้มันซวยแล้วแหละ เพราะไม่มีใครรับท่าเตะนี้ของคาซึกิได้สักคน แต่โองะเขาก็รับท่าเตะนี้ได้แล้วก็จับขาคาซึกิพร้อมกับเหวี่ยงคาซึกิออกนอกหน้าต่างไป ซึ่งทุกคนที่อยู่ในห้องก็ทำหน้าอึ้งกันทุกคนเลย เพราะไม่คิดว่าโองะจะสามารถล้มคาซึกิได้ แล้วภาพก็ตัดมาที่โองะได้มานั่งคุยกับจูโนโอจิบนดาดฟ้า และโอยะก็ได้นั่งบ่นเรื่องนู่นนี่นั่นให้จูโนโอจิฟังอยู่ แต่ก็ได้มีคนแอบมองทั้งสองคนอยู่ ซึ่งคนที่แอบมองนั้นก็คือนัตสึเมะ นัตสึเมะก็ได้พูดในใจว่า ก็เข้าท่าเข้าทางดีนี่ เด็กปีหนึ่งที่ชื่อโองะ แต่หลังจากนี้ก็ควรระวังตัวไว้ให้ดีๆล่ะ เพราะเหล่าพวกปีสามคงจะไม่อยู่กันนิ่งๆแล้วล่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่โองะ โจโนจิก็ได้ทักว่าทำไมหนูเบลดูแปลกๆไป พอโจโนจิพูดยังไม่ขาดคำหนูเบลก็ร้องไห้ขึ้นมา แล้วก็ปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์ออกมาอีกตามเคย แล้วก็ตัดจบ อี พี ที่สาม แล้วถ้าฟังกันจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ผมหน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วถ้าอยากฟัง อี พี ต่อไปเร็วๆก็ช่วยกันไลค์เยอะๆนะครับ จะได้มีกำลังใจทำต่อ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย